อันนี้เป็นของครูนันทวันครับ อันเนี้ยถ้าไม่เก่าจริงไม่รู้เรื่อง แล้วอาบในห้องน้ำไม่ได้รุ่นเนี้ย อาบเฉพาะในคลองเท่านั้น นกแก้ว
โอเค อ่าของอาจารย์ณัฐวรรณครับ
อันนี้อันนี้ที่ปั๊มนม
เอาต่อไปน้องมิวน้องมิวได้อะไร
น้ำยาปรับผ้านุ่มครับพี่
น้ำยาปรับผ้านุ่มโอ้ อ้าว
ได้ทั้งเมตรหนึ่ง
พี่พี่พี่ฝุ่นพี่ฝุ่นได้อะไรครับปีนี้
ได้ ตลับเมตรหนึ่งเมตรค่ะ แต่ใช้ได้จริงแปดสิบเซนติเมตรค่ะ
ยาวไหมยาวไหมยาวไหม
เก้าสิบครับตอนนี้ครับ ไม่เป็นไร
เออ อ๋อ
อ้าวครูประสงค์ครับปีนี้ได้อะไรครับครูประสงค์ปีนี้
ที่ห้อยกางเกงใน
นั่งอุตส่าห์มาเชียงเลย
ที่ห้อยกางเกงในโอ้โห
กางเกงในใหม่ฮะ
กางเกงในมาด้วย
น่ารัก
อ้าวมาเลยครับปีนี้ครูเปิ้ลได้อะไรเอ่ย
ได้ ช้างน้อยค่ะ
โอ้ยได้ช้างมีตัวเป็นตนแล้ว
กอดอุ่น
เออแล้วว่าไงครับครูบุ๋มปีนี้
ได้หมีน้อยค่ะ เกี้ยงเกาอ่ะ
ได้หมีน้อย
ใช้แล้วเกี้ยงเกา
ได้หมีน้อย อ่าแล้วว่าไงครับครูครูสรวิทย์
ได้ จิ้ม ที่จิ้มบินครับเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้ที่เสียบกระดาษ ที่เสียบกระดาษครับ
ที่เสียงกระดาษอ่าว่าไงครูอาทิตย์ชาติไทยปีนี้
ปลากระป๋องไปกินมื้อเย็นนี้แล้ว
ได้ปลากระป๋องกับที่เก็บปลากระป๋องครับ
มาก่อน
สีแดงสีแดง
อ้าวน้อง
กระป๋องกี่บาทสิบแปดเหรอนี่สองบาท
มันคือ
อันนี้ของพี่
โอ้
อ๋อเออ
สำหรับน้องออมปีนี้
ได้แฟนใหม่ค่ะ
ออมได้แฟนใหม่แล้วนะครับปีนี้ออมได้แฟนใหม่พี่ก้อยว่าไงครับปีนี้พี่ก้อย
เครื่องซักผ้าค่ะ
พี่ก้อยได้เครื่องซักผ้านะครับโอ้โหปีนี้เราสุดยอด
เอาพี่ก้อย อันนี้ปรับพนม
ต่อไปหัวหน้าพัสดุเป็นไงว่าปีนี้ได้อะไรครับ
หนูได
โอ้เดน้ต่อฆ่าเชื้อ
เด็ด ต่อฆ่าเชื้อ เชื้อเยอะ เชื้อเยอะเชื้อเยอะ
โอ้หัวหน้าคนมีเชื้อ
รู้ได้ไงว่าหนูไม่ค่อยอาบน้ำ เชื้อโรคเยอะ เชื้อโรคเยอะ
โอ้ ยอะไรเนี่ย
ไปอาบน้ำเหรอ
ว่าไงครับต่อมาครูป๊อกครูป๊อกครูป๊อกเราได้
เจลล้างมือครับทำความสะอาดครับ
เจลล้างมือโอ้โห
อันนี้ยี่สิบบาทจริงเหรอ
พวกเรานี่รักอนามัยมากเลยนะครับตั้งแต่สบู่อาบน้ำเจลล้างมือเครื่องซักผ้า
ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เจ้าของเขาเคลมว่าใสๆขุ่นๆไหนขอดูหน่อย
เอ
ดู
บีบบีบ
อ
สิมาดิ
หน่อยบีบมาดูหน่อย
ใสจริงไหม
มันใสๆขุ่นๆมาล้างมือเลยล้างมือเลย
เนี่ยแล้วรีวิวครับเป็นไงครับน้ำมันใสไหม
ใสๆขุ่นๆ ใสครับนี
โอ้โห่
เจ้าของเขาเคลมว่างั้น
เจ้าของเคลมว่าทั้งใสทั้งขุ่น
นี
นะครับ
่
ต่อมา เอาว่าไง
ปุ๊บ
ไอ้น้อง
นี่โชว์จดหมายพี่ก่อน
ดูนี่ดูนี่
โชว์จดหมายได้กล่อง
อันนี้เป็นลายแทงหน่อย
<laughs> หนูเดินหาอยู่ตั้งนาน
อ่านหน่อยดิอ่านหน่อยดิอ่านหน่อยดิ
เขาบอกว่า
โอ้
อ่า
<laughs> จับของขวัญได้ของเขา โปรดเดินเข้าห้องสำนักงาน เดินตรงไป เลี้ยวขวาเข้าซอยโต๊ะพี่ก้อย เดินตรงไปจะเห็นลิ้นชักสีขาวใส เดินตรงมาอีก แล้วเลี้ยวซ้ายก้มต่ำในลิ้นชักนักเรียนจะมีอะไรนะ
อ่าตกลงที่มันยังไม่ได้นะเนี่ย
เจอหรือยังไอ้น้องเจอยัง
เจอแล้วน้องไปหามานี่
โอ้โห
ในลิ้นชักยศ ขาบอ ไม่ใช่โชว์หน่อยน้องไปหามา
เจลล้างมือ ไปหามาแล้วตามลายแทง
หนูหาไม่เจอตอนแรกหนูไป
พี่เขาจะอะไรให้
คะ
เจลล้างมือ
เจลล้างมือค่ะ
โอ้นึกว่าสารหล่อลื่น
โอ้ สารหล่อลื่นไม่ใช่ยี่สิบบาทจ้ะพี่
เอาเหรอ
เอาแล้วพี่ฝนก็รู้ราคาซะอีก